ตัวทากหัวขโมยนะ มากัดดู มากัดต้นเนี้ยค่ะ ดูค่ะ ดูหัวขโมย เต็มเลยนะคะนั่นอีกตัวหนึ่งนะ ตัวทากหัวขโมยมันมากัดต้นผักของรัฐนะคะ ดูสิคะ กัดกุดเลยนะคะเนี่ย3ตัว1นะคะ2อยู่กับพื้น3รัฐเอาเบียร์มาตั้งไว้นะคะ รัฐเอาเบียร์มาตั้งไว้เห็นไหมคะกำลังจะปีนขึ้นไป ในถังเบียร์นะคะ ปีนขึ้นเองนะคะ เราไม่บาปนะคะเนี่ย นะคะ นี่ค่ะรัฐก็เอาเบียร์มาตั้งไว้ แล้วรัฐจะพาไปดูต้นแตงกวานะคะที่รัฐปลูกไว้วันก่อนนะ เนี่ยค่ะ อีตัวทากนะคะอีตัวทากมากัดกินต้นแตงกวาของรัฐนะคะ กุดเลยนะคะเนี่ยไม่มีเลยนะเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ กัดล้มหมดเลยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยกัดล้มเลย ตรงเนี้ยกัดเหลือแต่ ไม่เห็นเลยเนี่ยเห็นไหมกัดมิดเลยเนี่ยเห็นตอเล็กๆไหมคะเนี่ย เนี่ยตอเล็กๆกัดมิดเลยอันนี้ก็ โดนลมล้มไป ถ้ากิน ต้นแตงกวาของรัฐหมดเลย นี่ก็ แล้วรัฐจะพามาดูฝั่งนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ก็กัดกุดเลย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะกัดกุดเลยนะ กุดเหลือแต่ตอตรงนี้ก็กัดกุดเห็นไหมเนี่ยตัวหัวขโมยเห็นไหมคะ เนี่ยหัวขโมย แล้วรัฐก็เอาเบียร์นะเอาเบียร์มาตั้งไว้เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เนี่ยต้นนี้ก็กัดจนฝอยเลยนะ กัดแทบทุกต้นเลยอะ่ะ เสร็จแล้วรัฐก็เอาเบียร์นะคะมาตั้งไว้ตรงนี้ เห็นไหมคะเขาได้กลิ่นเบียร์เห็นไหมเขาจะมาเกาะตรงนี้แล้วเห็นไหมเนี่ย กำลังจะเกาะได้กลิ่นเบียร์ก็เราจะปีนไปหาแก้วเบียร์ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมคะอยู่ตรงกอ ก็มีตัวหนึ่งนั่นน่ะ ตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง หัวขโมยนะคะหัวขโมย แล้วก็ตรงกอนั้นอีกนะคะ กัดแทบทุกต้นเลยนะคะแก่นตะวันของรัฐดูสิ เนี่ยอีกตัวหนึ่งเห็นไหม เนี่ยกำลังจะปีนมาหาแก้วเบียร์ ได้กลิ่นเบียร์ไงฮะได้กลิ่นเบียร์แล้วก็จะหอมแล้วก็จะมาดื่มเบียร์ จะมากินเบียร์นะคะเนี่ย เต็มเลยนะคะ3 ทุ่มแล้วนะ เนี่ยในกระถางกัดแทบทุกต้นเลยอะ วันนี้รัฐเอาเบียร์มาวางไว้ ใส่เบียร์ไว้1 2 3กระถางนะคะ เสร็จแล้วรัดก็จะ แต่ที่ลงดินนี่ไม่กัด ที่ลงดินนี่ไม่กัด นะคะไม่กัด นะคะ ถ้ารอดก็คงจะเป็นลงดินนะคะ แล้วก็ ที่ลงดินนี่ก็รู้สึกว่าพริกเนี่ยค่ะเนี่ยโดนกัดหย่อยไปเลยนะคะ จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้นะคะพริกปีนี้ รอดต้นไหนก็คือต้นนั้นแหละนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเนี่ยตัวขโมย ที่ตัวหัวขโมยมันจะขโมยเนี่ยมากัดต้นแก่นตะวันของรัฐหน้าเนี่ย เนี่ยเห็นไหมกำลังจะมา ลงไปในแก้วเบียร์ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ก็ พริกของรัฐนะคะสวยๆนะ กัดใบกุดหมดเลย จะได้ไหมเนาะปีนี้ ถ้ารอดก็คือรอดนะคะถ้าไม่รอดก็ เนี่ยค่ะพามาดูหัวขโมย หัวขโมยดูหัวขโมย กำลังจะลงไปในแก้วเบียร์ นะคะ เจาะทุกอย่างกัดทุกอย่างนะคะกัดทุกอย่างเลย กัดทุกอย่าง ก็ไม่มีอะไรนะคะวันนี้รัฐพามา ดูหัวขโมยค่ะ ดูหัวขโมย เอาเบียร์มาให้หัวขโมยนะคะ เดี๋ยวหัวขโมยก็จะลงไปในแก้วเบียร์ นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย กำลังมากัดกินผักรัดเลยนะ จะให้ดู เห็นไหมคะเนี่ยตัวเล็กๆนะเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยนะ เอาเบียร์มาไว้ตรงนี้ เบียร์มาไว้ตรงนี้นะคะ เบียร์มาไว้ใกล้ๆเนี่ยแก้วตรงเนี้ย ให้เขาอยู่นี่ นะคะ เราจะได้ ปีนลงไปกินเบียร์ ตัวนี้ก็กำลังจะปีนลงไปเบียร์นะ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวเราจะดูสินะคะ ตัวนี้ก็กำลัง จะหาทาง นะคะ เห็นไหมฮะ เขี่ยไป เขี่ยไปทางโน้น ปีนขึ้นแก้วเบียร์ไปเลย ตรงนั้นก็กุดไปเลยนะคะนะเห็นไหม กัดจนกุดเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพามาดูนะคะว่าสเนคเกอร์เข้าไปอยู่ในแก้วเบียร์กี่ตัวนะคะโอเคค่ะลาไปแล้วค่ะ